안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง IVE กับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับอย่าง After Like นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ After Like จาก IVE นั้นเนี่ยสามารถทำ Real Time All Q ไปได้ทะลุ สองร้อย ชั่วโมงไปแล้วเรียบร้อย Real Time All Q จาก After Like เนี่ยบอกได้เลยว่าปังมากๆ เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงจาก IVE นะครับที่ติดกระแสแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจแล้วก็ชอบ After Like ไปแบบว่าไม่รู้ตัวเลย พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็ติดเพลงนี้ Was After Like ทั้งวันทั้งคืนนะนะครับ ด้วยยอด Real Time All Q ที่ทะลุ สองร้อย ชั่วโมงนี้นะครับทำให้ After Like จาก IVE นั้นกลายเป็นเพลงที่สามารถทำ Real Time All Q ได้สูงที่สุดของ Idol Generation ที่ สี่ เลย ล่าสุดนี้นะครับ Real Time All Q จาก IVE เนี่ยสามารถทำไปได้ถึง สองร้อยสี่ ครั้งกันแล้วนะครับ แล้วก็ยังคง still counting ยังคงนับกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า IVE นั้นกับ After Like เนี่ยก็ยังครองชาร์ตอยู่แล้วก็อยู่ในชาร์ตเนี่ยทำสถิติได้ดีมากๆ ยอดดิจิตอลเนี่ยบอกเลยว่าปังมากๆนะครับ After Like ของ IVE นั้นสามารถทำสถิติ Real Time All Q เนี่ยไปแล้ว สองร้อย กว่าชั่วโมง กลายเป็นสถิติที่สูงที่สุดนะครับของ Generation ที่ สี่ ไม่ว่าจะเป็น Boy Group หรือว่า Girl Group และนี่ก็ถือว่า After Like จาก IVE นั้นสามารถทำลายสถิติเพลงก่อนหน้านี้ไปได้นะครับจาก Tomboy ของ G Idol ที่ทำ Real Time All Q ไปได้นานที่สุดถึง สองร้อยสาม ชั่วโมง IVE กับ After Like เนี่ยทำลายสถิตินี้ไปได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆ ต้องมารอดูกันว่า After Like จาก IVE นั้นจะสามารถทำ Real Time All Q เนี่ยไปได้นานเท่าไหร่ กี่ชั่วโมงกันนะครับ สองร้อย กว่าชั่วโมงแล้ว จะมีทางไปถึง สามร้อย ชั่วโมงไหมต้องมารอดูแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ IVE กันเยอะๆนะครับ ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆ คงจะดีใจกันมากๆเลยใช่ไหมครับ ที่ IVE กับ After Like นั้นสามารถสร้างสถิติใหม่ๆได้ดีขนาดนี้ แล้วก็เป็นการคัมแบ็กต่อยอดกระแสที่ปังมากๆเลยจริงๆ เรียกได้ว่าปังขึ้นมากแบบก้าวกระโดดเลยจาก Love Dive ที่ดีมากๆอยู่แล้ว พอมาเจอ After Like เข้าไปอีกเนี่ยต้องเรียกว่าสุดปังถึงจะถูกต้องนะครับสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้ของสาวๆวง IVE ใครที่เป็นแฟนคลับนั้นก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอีกหนึ่งความสำเร็จนี้ของ IVE กันเยอะๆนะครับ หลังจากนี้ไปมารอดูกันดีกว่าว่ายอด Real Time All Q จากเพลงนี้นั้นจะไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่ จะสามารถทำได้มากขนาดไหน ยังไงก็อย่าลืมติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กับ IVE กันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา และก็อย่าลืมกดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง